ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ของปู่คำชนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับใกล้แล้วพี่น้อง เหลืออีกบ่กี่มื้อเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยเฮาก็จะออกแล้ว ครับปู่ว่าให้โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกกรกฎาคมหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออก สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ ครับเลขล่างก็ออกสอง หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่คำชนงวดที่ผ่านมาให้ต่องวดหลุดแต่พี่น้อง นี่นะครับ ต่องวด สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่คำชน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดกับห้ากับบ่มาจักตัวได้พี่น้อง ครับชุดวิ่นก็ มีแต่หกตัวเดียว นะครับ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันมีเข้ามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้มาแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วว่าท่านปู่ว่า ครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง บนล่างนะพี่น้อง ครับบนล่าง วิ่งหกกับเก้า ครับชุดวินนะพี่น้อง หนึ่งห้าหก ครับ จับคู่เด่นพี่น้อง หกเก้า หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับ ครับเน้นเก้าหนึ่งเก้าห้าพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวพี่น้อง หนึ่งโอ้ เขียนผิดอยู่เลยพี่น้องหนึ่ง หก เก้า ครับ หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่งแปดเก้านะครับ ครับหนึ่งหกเก้าพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบไปได้กับพิจารณามาได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องนี่ ครับปู่คำชนเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยหนึ่งทับแปดทับหกแปด มั่ว วิ่งรูดบนล่างหกกับเก้า ชุดวิ่งหนึ่งห้าหกเก้าแปดพี่น้องจับคู่หกเก้าหกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับเลขสามตัวก็หนึ่งหกเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดเก้านะพี่น้องเนาะ ชัดเจนนะครับปู่คำชนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาคอยให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฮะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม